พอเขาพูดว่าไฟไหม้อ่ะคนงานก็ตกใจ แตกตื่น คนงานเขาก็โดดลงมาจากตัวตึกอ่ะแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้วก็ตาย มันสะเทือนใจแล้วมันก็แบบมันเป็นภาพสยดสยองอ่ะที่เราเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเราหลายๆคนพร้อมๆกันอ่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัศมีศุภเอมนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนิติกรชำนาญการสังกัดเทศบาลตำบลละแหงจังหวัดปทุมธานีค่ะ อดีตเคยเป็นคนงานของบริษัทเคเดอร์อินดัสเทรียลไทยแลนด์จำกัด ซึ่งเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2536 ค่ะ แล้วดิฉันก็รอดตายมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เราทำงานอยู่ชั้น 3 เนาะเป็น QC มีหน้าที่ตรวจตุ๊กตา เราก็ดูนาฬิกาว่ามัน 4:30 แล้วมันใกล้จะเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเขียนรายงานส่งหัวหน้า ทีนี้ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ ตะโกนเสียงดังแล้วก็เสียงสั่น เราก็วิ่งออกมา พอเขาพูดว่าไฟไหม้อ่ะคนงานก็ตกใจ แตกตื่น แล้วเขาก็วิ่งกันเพื่อที่จะไปออกประตูเพราะมันมีประตูเดียวที่จะออกได้ ไปออกกันอยู่หน้าประตู เราก็ตกใจเราก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะเราก็ยืนช็อกอยู่ตอนนั้นอ่ะเพื่อนก็จับข้อมือลากไปจนออกจากประตูชั้น 3 ได้ เราก็ไหลๆออกมาตามเขาไปอะไรเงี้ย จนมาถึงชั้น 2 มันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่า คนมันเยอะมาก เราก็ไม่รู้เราจะไปยังไง แล้วก็เราก็เห็นไฟที่มันโฉบออกมา เพราะว่ามาถึงชั้น 2 แล้วไฟมันไหม้ชั้น 1 เนาะแล้วก้อนไฟมันใหญ่มาก คนเขาก็ชะงักก้อนไฟเขาก็ไม่ยอมออกไป เราก็คิดว่าถ้าเรารอออกตรงเนี้ย เราก็คงออกไปไม่ได้ ผู้จัดการไต้หวันเขาก็บอกว่าให้กระโดดออกจากหน้าต่างชั้น 2 พอกระโดดลงมาก็เท้าแพงนิดหน่อย ก็กำลังจะคลานออกมา ปรากฏว่ามันมีคนงานที่เขากระโดดลงมาจากชั้น 4 อ่ะกระโดดลงมาทับขาสองข้างเนาะหลังก็ฟาดพื้นกระดูกสันหลังก็หัก แล้วหลังจากนั้นก็ขยับขาไม่ได้เลย ก็คิดว่าสงสัยวันนี้ต้องตายแน่ๆและโชคดีตรงที่เพื่อนเขามาเห็นเข้าพอดี นี่เพื่อนก็บอกอ้าวถ้าเดินไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหาคนมาช่วยเขาก็เลยรออยู่ตรงนั้นอะพักหนึ่งเขาลากลงมาข้างตึก ตอนช่วงที่นั่งรอข้างตึกนั่นแหละก็เห็นคนงานเขาก็โดดลงมาจากตัวตึกอะกระโดดลงมาแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้วก็ตาย เลือดก็สาดแล้วก็โดดลงมาตายกระโดดลงมาตายตั้งหลายคนอย่างเงี้ยมัน ก็เลยเป็นภาพที่ค่อนข้างติดตาละมันสะเทือนใจแล้วมันก็แบบมันเป็นภาพสยดสยองอะที่เราเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเราหลายๆคนพร้อมๆกันอะ ตอนนั้นเราก็ยังเดินไม่ได้ยังนั่งวีลแชร์อยู่เลยก็ไปตกลงเรื่องค่าชดเชยเขานั่นน่ะเขาให้เป็นเงินสดเลย 200,000 แล้วทีนี้เราก็บอกว่าเราให้เรามา 200,000 แล้วค่ารักษาพยาบาลล่ะเขาให้เราเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความหมดเลยทั้งทางแพ่งทางอาญาไม่ติดใจเรียกร้องค่าเสียหายนะมันจะมีข้อความนี้ทุกฉบับเลยนะที่เขาให้เซ็นไม่ติดใจเรียกร้องค่าเสียหายใดๆจากทางบริษัทอีกเนี่ยเราอ่านเราก็เอ๊ะยังไงเราก็เลยบอกอันนี้ต้องทำข้อตกลงพิเศษนะว่าจะรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลถ้าคุณไม่เพิ่มเงื่อนไขพิเศษตรงนี้ก็จะไม่เซ็นสัญญาประนีประนอมให้คุณนะ30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอหลังจากประสบอุบัติเหตุไปฟื้นฟูสมรรถภาพแล้วก็ไปฝึกอาชีพจนมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ไปทำงานลงพิมพ์เป็นลูกจ้างลงพิมพ์อยู่5 ปีแล้วก็กลับมาเรียนหนังสือต่อที่มสธ.ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจนกระทั่งจบปริญญาตรีเนาะจบทนายความจบเนเราก็ยังไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำงานอะไรเพราะว่าเราก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวกเนาะทีนี้เขาเปิดสอบรับราชการเราก็เอ๊ะถ้าเราไปสอบเขาจะรับเราหรือเปล่าตอนนั้นเรายังมีความคิดแบบนี้นะ เขาก็รับเราสอบสัมภาษณ์ก็ผ่านเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเรียนมาเยอะไงก็เลยได้ทำงานไปเป็นนิติกรอบต.ทำงานมาเรื่อยๆก็ย้ายจากอบต.มาอยู่เทศบาลรับราชการย่างเข้าปีที่19แล้ว คือณเวลานั้นน่ะช่วงที่ เป็นคนงานเนี่ยเขามองแรงงานเป็นเหมือนวัตถุเป็นเหมือนเครื่องมือที่สร้างรายได้ให้กับเขาเขาไม่ได้มองเราอย่างมนุษย์คือเขามาทำงานก็จริงเป็นชนชั้นแรงงานก็จริงแต่ว่าเขาก็ควรจะได้รับความปลอดภัยในขณะที่เขาทำงานหรือในขณะที่เขาอยู่ในโรงงานอะไรเงี้ยเขาควรจะได้รับความปลอดภัยซึ่งมันก็ต้องแบบมีการกระตุ้นมีการสร้างจิตสำนึกบ่อยๆเพื่อให้นายจ้างให้ความสำคัญเดี๋ยวนี้คิดว่านายจ้างก็ไม่ค่อยสนใจเนาะแม้แต่ค่าแรงขั้นต่ำก็ยังไม่อยากจะขึ้นให้เลย <laughs> แล้วเขาจะมาสนใจเรื่องสวัสดิภาพแรงงานเหรอถามว่ารัฐจะไปดูแลเขายังไงอะ ใครจะไปช่วยดูแลเขาเพราะว่าลำพังปล่อยให้นายจ้างทำนายจ้างก็ทำตามยถากรรม มันก็ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาได้ยังไงถึงแม้ว่าเราจะไม่ปกติแต่เราก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติกลับไปเรียนหนังสือกลับมาหางานทำเพื่อที่เราจะได้มีรายได้ มีอาชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าโอ้เราก็เก่งนะที่เราผ่านตรงจุดนั้นมาได้เราก็ภูมิใจในตัวเองนะ